สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ หลังจากหยุดกันไป สี่ วันนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพอดแคสต์กันใหม่ เรื่องราวในวันนี้หยิบเอาเรื่องของคำว่า Employee Experience มาคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า ในระยะนี้พนักงานเองอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีนักกับการทำงานกับองค์กร โดยเฉพาะช่วงที่โควิดเข้ามา ซึ่งทำให้หลายองค์กรเนี่ยมี ความติดขัดอะไรบางอย่างเยอะแยะ โดยเฉพาะกับการทำงานจากที่บ้านนะครับ ก็เลยมี experience ที่ไม่ค่อยดีนัก แต่อย่างไรก็ดีคำว่า employee experience เนี่ย ถ้าเรามองในช่วงเวลาปกติเนี่ยนะฮะ มันก็คือการที่องค์กรเนี่ยพยายามที่จะทำให้พนักงานที่เข้ามาทำงานกับบริษัทเนี่ยได้รับประสบการณ์ในการทำงานที่ดีกลับไป นะครับ หลายๆคนอาจจะมีคำถามมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ จริงๆ employee experience มันคือเรื่องของ employee engagement หรือเปล่า ซึ่งถ้าเรามองลงไปลึกๆเนี่ย มันอาจจะมีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่มันแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็คือถ้าเรามอง engagement เราจะมองว่าพนักงานจะพยายามทำให้พนักงานเนี่ยเกิดความรู้สึกผูกพันเลยนะ เพื่อจะทำให้เขาเนี่ย รักองค์กรแล้วก็อยู่ทำงานกับเราด้วยความเต็มใจแล้วก็พอใจอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าเรามองคำว่า employee experience เนี่ยเราคือมองค่อนข้างจะเป็นภาพของระบบภาพรวม ว่าเราจะทำยังไงให้พนักงานส่วนใหญ่ที่เข้ามาทำงานกับเราเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่ดีออกไป ซึ่งในประสบการณ์ที่ดีตรงเนี้ยไม่ว่าเขาจะอยู่กับเรากี่วันกี่เดือนหรือกี่ปีก็แล้วแต่เขาจะต้องได้รับประสบการณ์ตรงนี้ออกไป ดังนั้นแปลว่าอาจจะมองกว้างกว่าคำว่า engagement นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะ ในยุคนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพนะครับว่าองค์กรต่างๆต่างต้องการที่จะสร้างคำว่า employee experience ที่ดีให้กับพนักงาน เพราะเชื่อว่าถ้าเราสร้างตรงนี้ได้ดี engagement ก็จะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นคำว่า employee experience ก็เลยกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ฝ่ายบุคคลของแต่ละองค์กรเนี่ยนะฮะหยิบเอามาใช้เป็นประเด็นเพื่อพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงระบบงาน เอช อาร์ ขององค์กรให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะตั้งแต่ก้าวแรกที่พนักงานเข้ามาสมัครงานกับบริษัทเลยนะฮะตั้งแต่ยังไม่เป็นพนักงานนะครับ พนักงานเองก็ต้องได้รับประสบการณ์ที่ดี ตั้งแต่การสมัครงานกรอกใบสมัคร มีคนต้อนรับฝ่าย เอช อาร์ ก็เข้าหาพูดคุยอย่างเป็นมิตร หลังจากที่นัดหมายสัมภาษณ์ก็ต้องนัดหมายกันอย่างรวดเร็วนะฮะไม่มีติดขัดติด ขวงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ จนกระทั่งรับเข้าทำงานนะฮะการ onboarding นะฮะการพัฒนาการบริหารค่าตอบแทน การฝึกอบรมต่างๆ รวมถึง ไล่ไปจนกระทั่งเกษียณอายุ ทุกจุดพนักงานจะต้องได้รับประสบการณ์ที่ดีที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำงานจากที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่เราจะมองแบบนี้ฮะ ก็คือเมื่อไหร่ที่เรามองคำว่า employee experience เราก็มักจะไปแตะที่ระบบ เอช อาร์ เป็นหลัก แต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันกว้างกว่านั้นเยอะนะครับ คือท่านเคยลองถามพนักงานท่านไหมฮะว่า ตั้งแต่ทำงานที่นี่มาเนี่ย คุณได้รับประสบการณ์ที่ดีอะไรบ้างจากการทำงานที่นี่ พนักงานอาจจะตอบมาว่า อ๋อ จากที่ทำงานกับองค์กรมาเหรอครับ องค์กรนี้ได้สร้างประสบการณ์ในการทำงานให้กับผมอย่างเรียกว่าไม่มีวันลืมเลย ถ้าท่านได้ยินคำพูดแบบนี้ประโยคแบบนี้จากพนักงาน ผมเชื่อว่าท่านต้องคิดเป็นสองทางถูกไหมฮะ ว่าไอ้ที่คำพูดนี้มันประชดมาหรือเปล่า จริงๆแล้วเขาได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีตั้งแต่ในการทำงานหรือเปล่านะครับ หรือว่าจริงๆแล้วเขาได้รับประสบการณ์ที่ดีกันแน่ อันนี้ก็คือคำว่า employee experience จริงๆนะก็คือในชีวิตประจำวันเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องประสบพบเจอกับการทำงานในองค์กรด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับในมุมของ employee experience เนี่ยเขาจะเขาคือเขาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมองเป็นสองมุมหลักๆ มุมแรกก็คือมุมระบบงานข้างในเอง นะว่าเขาจะมีระบบยังไงประกอบกันจนกระทั่งพนักงานเข้ามาเนี่ยมันมี system รองรับในแง่ของการบริหารทรัพยากรบุคคล นะฮะกับอีกตัวหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตนะฮะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า everyday life นี่แหละครับว่าการที่พนักงานเริ่มต้นมาเดินเข้ามาทำงานในบริษัทเนี่ยเขาได้รับประสบการณ์ที่ดีไหม ตั้งแต่ก้าวแรกที่เปิดประตูบริษัทเข้ามาเนี่ยเจอกับพนักงานต้อนรับข้างหน้า ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกันสักแค่ไหน เชื่อไหมครับว่ามีการทำ survey employee experience ที่เคยไปทำกับลูกค้าของผมเนี่ยนะฮะ พนักงานบางคนให้ความเห็นว่าเขาไม่ค่อยมีประสบการณ์ที่ดีในการทำงานที่นี่เลย เพราะอะไร เพราะว่าตอนเช้าเดินเข้ามาเจอโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ข้างหน้าบริษัทเนี่ย โอ้โห หน้าตาบึ้งตึงมาก ขนาดว่าเขาเป็นคนทักทายสวัสดีก่อนนะ ก็คนนี้ก็ทำเป็นไม่ได้ยิน คือเขาทักทุกวันนะฮะ ก็ได้รับปฏิกิริยาโต้ตอบแบบเดียวกันแบบนี้ทุกวัน มันเลยทำให้รู้สึกว่าแค่ชั่วโมงแรกหรือนาทีแรกที่เดินเข้าสู่บริษัทเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกแย่มากละ แล้วเจออย่างนี้ทุกวันนะครับแต่หลายๆคนอาจจะบอกว่าอย่าไปคิดมันแต่ คิดง่ายๆนะครับว่าการมองข้ามเรื่องเล็กๆเหล่านี้มันจะสร้างประสบการณ์ที่ไม่ดีในการทำงานให้กับพนักงานของเรา ซึ่งไม่ใช่แค่คนนี้คนเดียว อาจจะมีหลายคนที่รู้สึกแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่เข้าไปแก้จุดนี้นะครับ อาจจะมีพนักงานหลายคนที่ตัดสินใจว่าเออมันไม่เอาแล้วล่ะ ที่นี่ไม่ทำดีกว่า เพราะว่าอะไรขนาดแค่ข้างหน้ายังต้อนรับแบบนี้แล้วข้างในจะต้อนรับเราแบบไหนถูกไหมฮะหรือบางองค์กรก็พนักงานก็ให้ความเห็นว่าอ๋อประสบการณ์ที่นี่เหรอ รู้สึกว่าได้รับประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีจากไหนจากหัวหน้าตัวเอง นะทำงานดีแค่ไหนก็ไม่เคยได้รับคำชมจากหัวหน้าตัวเองเลย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการยอมรับจากการทำงานจากหัวหน้าของตัวเองสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดี สังเกตนะครับคำชม การต้อนรับ การยิ้มแย้มแจ่มใส บรรยากาศในการทำงานในภาพรวมของธุรกิจเรา นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำว่า employee experience ที่เราในฐานะฝ่ายบุคคลหรือผู้บริหารขององค์กรคงต้องไม่มองข้ามสิ่งเหล่านี้ ยิ่งไปกว่านั้นนะฮะบางองค์กรเนี่ยทำ survey เนี่ยเจอว่าพนักงานให้ความเห็นว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยฮะทำให้เขารู้สึกไม่ happy กับการทำงานที่นี่เลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นพนักงานสุภาพสตรี แต่ถามว่ามีผู้ชายไหมมีเหมือนกันนะฮะที่ให้ความเห็นแบบเนี้ยว่าห้องน้ำไม่ดีเลย ต้องไปเข้าห้องน้ำของส่วนกลางนะไม่เคยเข้าห้องน้ำบริษัทเลยเพราะเข้าไปแล้วมีความรู้สึกไม่ happy เลยนะบางคนก็บอกเออไม่ค่อยอยากอยู่ที่นี่เพราะแค่เรื่องแบบเนี้ยนะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ canteen นะฮะกาแฟ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ประกอบการทำงานเนี่ยบางครั้งเรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ซึ่งไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยฮะมันประกอบกันเข้ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ในที่นี้ก็คือประสบการณ์ในการทำงานที่ไม่ดี ที่ทำให้พนักงานรู้สึกไม่ happy แม้ว่าองค์กรนั้นอาจจะมีระบบ เอช อาร์ ที่ลงตัวทุกอย่างเลยนะฮะ เข้ามามีระบบสรรหาคัดเลือกที่ดี เข้ามาแล้วได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมี career path นะแต่สุดท้ายไปตกม้าตายกับอีกเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการจะสร้าง employee experience นะครับ ก็คงต้องมองให้ออกกัน โดยส่วนใหญ่ก็มักจะมองอยู่ สาม ด้านนะครับ ด้านแรกก็คือความเป็นอยู่พื้นฐานที่ดีของพนักงาน อันนี้ครับเราคงต้องพิจารณาให้ดีนะฮะว่าตั้งแต่พนักงานเดินเข้ามาในบริษัทเนี่ยเขาต้องประสบการณ์ประสบกับเรื่องของเหตุการณ์อะไรบ้างตั้งแต่นาทีแรกจนกระทั่งถึงนาทีที่เลิกงานออกไป เขาต้องไปเจออะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้เราต้องลงในรายละเอียด อาจบางครั้งบางองค์กรเขาใช้ระบบที่เรียกว่าแนวคิดแบบ Design Thinking มาคิดเลยนะฮะว่าลูกค้าก็คือพนักงานนี่แหละ เขาจะต้องประสบกับประเด็นอะไรบ้างในแต่ละวัน แล้วก็เอาจุดเหล่านั้นเนี่ยมาออกแบบนะฮะเรื่องของ employee experience ที่ดีขึ้นนะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ everyday life ก็คือความเป็นอยู่พื้นฐานทุกอย่างนะครับอย่างเช่นตั้งแต่แคนทีนห้องน้ำที่สะอาดการพูดคุยกันโต๊ะทำงาน หรือแม้กระทั่งระบบ ไอ ที เชื่อมต่ออุปกรณ์สำนักงาน พวกนี้คือความเป็นอยู่พื้นฐานที่อย่างน้อยมันต้องผ่านนะฮะผ่านมาตรฐานของ Good Employee Experience นี่แหละครับ ตัวที่สองถึงจะเข้ามาดูเรื่องของระบบที่มันใหญ่ขึ้นละก็คือระบบ เอช อาร์ ตั้งแต่ต้นจนจบ สรรหาคัดเลือก onboarding นะฮะประเมินผลงานการพัฒนา career path นะเรื่องค่าจ้างเงินเดือน engagement การสร้างความเป็นอยู่ที่ดีด้วยระบบของมัน leadership นะครับรวมถึงการเกษียณอายุทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นตัวระบบที่ส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึง employee experience ก็คนส่วนใหญ่จะมักจะไปโฟกัสตรงนี้แหละ จะทำยังไงให้ระบบ เอช อาร์ มันดีขึ้น ระบบบริหารจัดการดีขึ้น โดยลืมไอ้สิ่งที่เป็นเล็กๆ น้อยๆ ที่เป็น everyday life ของพนักงานไป แล้วก็ตัวที่สามก็คือเรื่องของ mindset จะทำยังไงให้เกิด good mindset นะครับ เรียกว่าพนักงานเดินเข้ามาปั๊บ เวลาถามว่าเฮ้ยวันนี้คุณได้ประสบการณ์ที่ดีออกไปไหม เขาก็น่าจะตอบว่าเออเนี่ยที่นี่ทำให้เขาเกิดการเรียกว่าพัฒนาทางด้านมุมมองความคิดใหม่จากการทำงานที่นี่ จากเดิมเคยมองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา แต่องค์กรนี้สามารถเปลี่ยนให้เขามีมุมมองที่ดีขึ้น มองโลกในแง่บวกมากขึ้นนะบางแห่งบางคนก็ตอบว่า ตั้งแต่มาทำงานที่นี่เนี่ยเขาได้รับการพัฒนามุมมองเรื่องของปัญหา จากเดิมเขาเป็นคนกลัวปัญหามาก แต่พอมาอยู่ที่นี่อยู่กับนาย อยู่กับบรรยากาศที่ต้องเจอกับปัญหา เขากลับกลายเป็นว่ามองปัญหาเป็นขุมทรัพย์เลยนะฮะ เป็นเรียกว่าความท้าทายอันหนึ่งที่เขาจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ แล้วเขาก็สนุกกับปัญหาที่เข้ามาทุกวัน อันนี้ก็คือเรียกว่า mindset นะครับสิ่งเหล่านี้มันต้องสร้างเป็นบรรยากาศเลยนะฮะ ถ้าเราต้องการจะให้พนักงานพูดถึงสิ่งเหล่านี้ว่าตั้งแต่เข้ามาทำงานที่นี่นะ เขาได้เปลี่ยนแปลง ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายเนี่ย จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถูกมองข้ามเยอะในมุมของ employee experience เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่นะครับ เวลาเราแตะ employee experience เนี่ย ต้องเรียนว่าอย่ามองแค่เพียงระบบ เอช อาร์ หรือระบบบริหารจัดการภายในหรือนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพนักงาน ให้มองไปถึงเรื่องของ everyday life ของพนักงานด้วยว่าชีวิตปกติเขาต้องเผชิญหรือต้องเจอกับอะไรบ้าง แล้วเราส่งมอบสิ่งที่ดีที่มันได้มาตรฐานให้กับพนักงานหรือไม่นะครับ แล้วก็ตัวที่สามก็คือมุมมองไอเดียต่างๆ ว่าเขาจะเกิด mindset ที่ดีหลังจากทำงานที่นี่ใช่หรือไม่ อันนี้ก็เป็นจุดที่ถ้าเราสามารถทำได้ทั้งสามประเด็นนี้นะครับ รับรองได้ว่า survey เมื่อไหร่ พนักงานจะตอบท่านได้ว่า อ๋อ การทำงานที่นี่เนี่ยให้ประสบการณ์ที่ดีกับเขามาก ไม่ว่าจะเป็นชีวิตการทำงานประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอช อาร์ รวมถึง mindset ที่เข้ามาทำงานที่นี่เนี่ยล้วนแล้วแต่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อันนี้ผมถือว่าถ้าท่านทำได้ตามนี้นะฮะ Employee Experience ในองค์กรของท่านน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ